สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับก็ วันนี้หัวข้อคือเรื่องของคำถามที่หลายๆคนน่าจะสงสัยสำหรับใครที่เคยฟังบทวิเคราะห์หรือว่านักวิเคราะห์การลงทุน เล่าหรือว่าวิเคราะห์ถึงการลงทุนต่างๆแต่วันนี้ผมไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยเราไม่ควรฟังใครนะครับหรือว่านักวิเคราะห์การลงทุนนั้นไม่ดีนะครับเพียงแต่วันนี้ผมจะมาฉายภาพมุมมองหนึ่งนะครับในภาพของ จริงๆผมเองก็ไม่ได้เคยเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนมาก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่าในฐานะที่ผมเองก็เคยเป็นคนที่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจมาก่อนเลยนะครับแล้วก็เข้าไปทำงาน จนผมมีโอกาสได้ไปเรียนต่อนะครับเพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะชอบทางนี้จริงๆละ แล้วผมมองย้อนกลับมาครับวันนี้ที่ผมนั่งฟังนักวิเคราะห์พูดเนี่ยผมก็ฟังทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นนักลงทุนนะครับส่งคำถามเข้ามาแล้วก็พูดว่า คุณนักวิเคราะห์ ใช้คำศัพท์ยากจังเลยฟังไม่เข้าใจเลยแล้ววันนี้ผมก็เลยเข้าใจเลยครับอ๋อโอเค วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าในมุมของคนที่ไม่เคยเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์การลงทุนมาก่อนแล้วมาฟัง กับอีกมุมนึงที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปเรียนศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็การเงินมาแล้วเนี่ย แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเพราะอะไรครับนักวิเคราะห์ถึงชอบพูดคำศัพท์ที่เรามักจะไม่เข้าใจนะครับผมก็จะมาเล่าในภาพนี้ เดี๋ยวผมก็จะย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าวันนี้ไม่มีสิ่งที่ถูกผิดดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่าคำนี้ผมจะเน้นย้ำบ่อยมากแต่ผมจะมาฉายในมุมหนึ่งที่ผมได้สัมผัสมา อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยฮะ คือต้องบอกว่าในช่วงแรกนะครับที่ผมเริ่มทำงานแรกเนี่ย ผมก็จะเป็นเหมือนทุกท่านเลยครับที่สนใจการลงทุนแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้แล้วก็ไม่เคยศึกษามาก่อนนะครับเหมือนกับทุกคนเลย แล้วเราก็ตรงเข้าไปทำงานเลยครับปรากฏว่าทำงานครับในช่วงแรกๆเนี่ย ตอนนั้นผมทำงานที่สาขาย่อยนะครับซึ่งก็จะมีคนไม่ได้เยอะมากครับประมาณ3คนนะครับในออฟฟิศแล้วทุกวันตอนเช้าครับเราต้องฟังข่าวในห้องเนี่ยจะมีข่าวแล้วก็เราก็ต้องเปิดทีวีนะครับช่อง Money Channel ทุกวันนะครับแล้วก็ฟังทั้งวัน แล้วก็จะมีนักวิเคราะห์มาวิเคราะห์ให้เราฟังนะครับผมก็ได้ประสบการณ์จากช่วงนั้นมาค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์เหตุผลที่มาที่ไปแล้วผมก็ได้ศึกษากันไปแต่ว่าก็จะมีนักวิเคราะห์บางคนครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะฮะบางคนครับเขาจะใช้คำศัพท์ที่ผมฟังไม่เข้าใจครับแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ มีวันหนึ่งครับ มีนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งครับพูดคำนี้อันนี้ผมยังจำได้อยู่เลยนะแล้วก็จริงๆแล้วมีมากมายกว่านี้นะครับ คือนักวิเคราะห์ท่านนั้นก็พูดคำว่า ไว้โมลุโบสุซึ่งณจังหวะคำนั้นที่พูดออกมาครับ ผมกับผู้จัดการก็ได้หันหน้ามามองกันแล้วก็ หัวเราะพร้อมกันครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราน่าจะเข้าใจตรงกันนะครับว่าเป็นคำศัพท์ที่เราไม่เข้าใจเลย แต่เหตุการณ์เหล่านี้นะครับก็จะมีวิธีการที่เราสามารถรับมือได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่าใน part หลังๆนะครับ ก็ผมจะมาแชร์ในมุมมองประสบการณ์ของผมเองนะครับว่าทำไมครับนักวิเคราะห์ถึงมักจะใช้คำศัพท์เหล่านี้ที่คนทั่วไปมักจะไม่ค่อยเข้าใจ นะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีบางคนที่เข้าใจนะครับหรือ บางคำครับที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าใครที่เรียนภาษาอังกฤษมาก็อาจจะตีความสามารถคาดเดาได้ ทีนี้มาถึงเหตุผลครับที่ผมคิดว่านักวิเคราะห์ส่วนมากมักจะใช้คำศัพท์ที่เราไม่เข้าใจกันนะครับเป็นเพราะว่า ข้อแรกนะครับเป็นเพราะว่า1ในสมัยที่ผมเองเรียนมาเนี่ย ผมก็ได้คุยกับเพื่อนนะครับที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาตั้งแต่ป.ตรีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดเหมือนกันครับเพราะว่าไอ้ตอนที่ผมไปเรียนต่อเนี่ย คือ ชีทที่เราเรียนครับเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นตำราจากฝั่งของตะวันตกนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้เรียนเป็นอินเตอร์นะครับก็คืออาจารย์ที่สอนเนี่ยก็ยังเป็นภาษาไทยอยู่เพียงแต่ว่าเอกสารหรือว่าชีทที่เราเรียนนั้นเป็นภาษาอังกฤษครับ ซึ่งก็เหมือนกับเพื่อนผมที่เรียนป.ตรีเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะบอกเหมือนกันครับว่าเอกสารที่เรียนส่วนใหญ่นะครับ 80% ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นตำราจากต่างประเทศเลย และผมเชื่อว่าสิ่งนี้นะครับมันจะแทรกซึมอยู่ในทุกวงการครับไม่ว่าจะเป็นวงการ อิเล็กทรอนิกส์วงการคอมวงการแพทย์รวมถึงวงการการเงินด้วย มันคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ฟังก่อนนะครับสัก 2-3 ตัวอย่างนะครับก็คือสมมติถ้าเราได้ยินนะครับอันนี้หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับก็คือ คำว่า standard deviation ซึ่งบางคนก็จะเรียกว่า SD หรือว่า STD นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนซึ่งคำนี้ครับมันเป็นคำย่อในเชิงสถิติถ้าคนที่เรียนบริหารธุรกิจหรือว่าเรียนสถิติก็จะคุ้นเคยคำนี้เป็นอย่างดี แต่ทีนี้ครับมาลองมาดูคำแปลของมันนะครับว่าสมมติถ้าเรานักวิเคราะห์แปลให้เราฟังเนี่ยมันจะคือคำว่าอะไร อย่าง STD นะครับหรือว่า SD หรือว่า Standard Deviation เนี่ย มันจะถูกแปลว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ แล้วในมุมแรกนะครับมุมแรกก่อนสมมติถ้าเราเอาคำแปลเนี้ยมาพูดเลย มันจะเป็นอย่างนี้ครับณตอนนี้ครับดัชนี Set Index นั้นถูกเทรดอยู่ที่ระดับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน -2 อันนี้คือสมมุติถ้าเราแปลเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครที่ฟังประโยคนี้แล้วเนี่ย ก็จะพอเข้าใจได้นะครับว่าเฮ้ยไอ้คำศัพท์คำนี้เนี่ยมันคงต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึง นะครับเดี๋ยวทีนี้ลองมาดูกันนะครับว่าถ้าแปลไทยเป็นไทยอีกทีนึงแล้วมันจะเป็นยังไงซึ่งคำว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับถ้าแปลเป็นไทยอีกทีนึงก็คือมันคือค่าที่เคลื่อนออกจากค่าเฉลี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูประโยคเต็มกัน วันนี้นะครับดัชนี setindex นะครับถูกเทรดอยู่ที่ระดับ -2 ค่าที่คาดเคลื่อนออกจากค่าเฉลี่ย อันนี้ผมจะให้ดูเป็นภาพตัวอย่างเบื้องต้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งสั้นๆพอนะครับแค่คำศัพท์อย่างเช่นเราจะเคยได้ยินคำว่า correlation คำนี้แปลเป็นไทยว่า สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ซึ่งถ้าเราเอาคำนี้มาพูดใช้กันในระบบนักวิเคราะห์ทุกวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าก็ยังมีคนบางส่วนที่อาจจะยังไม่เข้าใจอยู่ดี แต่ก็จะไม่ใช่ทุกคำที่มีลักษณะนี้นะครับ แต่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งอีกคำหนึ่งที่เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันเข้าใจได้เลย อย่างเช่น อาจจะเป็นคำว่า demand supply หรือคำว่า outlook downgrade อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราสามารถแปลได้เลย แต่อย่างตัวอย่างแรกที่ผมหยิบมาคือในเรื่องของ standard deviation หรือว่าตัว correlation นะครับสองคำนี้เป็นคำที่ถ้าเราแปลมาแล้ว สุดท้ายครับ คนผู้ฟังเนี่ยก็ยังต้องแปลไทยเป็นไทยอีกอยู่ดี ดังนั้นผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับว่า บางคำนะครับในคำศัพท์เศรษฐศาสตร์หรือการเงิน ถ้าแปลจากอังกฤษเป็นไทยแล้ว เรายังต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นอย่างสิ่งที่อยากให้ทุกคน เข้าใจนะครับในมุมของนักวิเคราะห์ด้วยนะครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ย เอาแล้วอย่างนี้ทำไมนักวิเคราะห์ก็แปลไทยเป็นไทยให้เราด้วยสิ มันจะไปยากอะไรใช่ไหมครับ เพราะอย่างวงการอื่น ๆ นะครับ อย่างเช่นหมอเนี่ยเขาก็จะแปลงเป็นภาษาไทยที่เราเข้าใจได้ ผมเชื่อว่าถ้าผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาล เราจะพบว่ามีน้อยมากที่คุณหมอนั้นจะใช้คำศัพท์กับเราอย่างเช่นนะครับ สมมุติถ้าเราพูดถึงหัวใจ ภาษาอังกฤษคือคำว่า heart ซึ่ง heart เนี่ยมันสั้นกว่าคำว่าหัวใจใช่ไหมฮะแต่ว่าหมอเนี่ยส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่มีเลยที่ใครพูดคำว่า heart กับเรา แล้วผมเชื่อว่าหมอส่วนใหญ่นะครับ ก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้ผมจะ แชร์เหตุผลที่ผมคิดนะครับ ในมุมมองผมนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยที่จะเห็น การแปลไทยเป็นไทยในวงการคำศัพท์การลงทุนหรือว่าเศรษฐศาสตร์นะครับ ซึ่งในมุมมองผมนะครับ เป็นเพราะว่า เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นั้นใช้สมอง 90% ขึ้นไปแหละครับในการทำงาน ซึ่งงานส่วนใหญ่ที่นักวิเคราะห์ทำคือการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งพูดได้ง่ายว่างานส่วนใหญ่นะครับ 90% ขึ้นไปเนี่ยคือการใช้สมองเป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีความเครียดด้วยนะครับสำหรับแวดวงการเงินอันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ครับนักวิเคราะห์ต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยให้กับเราฟังอีก นักวิเคราะห์จะต้องใช้พลังงานสมองมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งตรงนี้บางท่านก็อาจจะมองว่าก็ใช่สิ เพราะว่าเป็นงานของนักวิเคราะห์ก็ต้องทำหน้าที่ในการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินให้นักลงทุนเข้าใจ ซึ่งความคิดนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพราะว่าเราเป็นในฐานะผู้ลงทุนก็ต้องคาดหวังแล้วก็ต้องการที่พึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ครับ ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ซึ่งสรุปเลยนะครับ ก็คือว่าเหตุผลหลักๆ 2 ข้อนะครับ ที่ผมคิดว่าเรามักจะไม่ค่อยได้ยินการแปลไทยเป็นไทยจากวงการนักวิเคราะห์การลงทุนนะครับ ก็คือมีอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือว่าเราส่วนใหญ่เศรษฐศาสตร์ หรือว่าการลงทุนเนี่ยเรามักจะเรียนต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ เมื่อเราแปลมาแล้วบางครั้งก็ยังเป็นภาษาไทยที่ยังเข้าใจได้ยากอยู่ อย่างเช่นคำว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ และเหตุผลข้อต่อมาก็คือว่างานนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับ 90% เป็นงานที่ใช้สมอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราต้องการความกระจ่างให้ชัดขึ้น แปลไทยเป็นไทยมากขึ้น นั่นหมายถึงนักวิเคราะห์จะต้องใช้พลังงานสมองมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้การวิเคราะห์ข้อมูล นั้นอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ หากเทียบกับให้นักวิเคราะห์นั้นโฟกัสกับงานของเขา แล้วก็ให้เขาใช้สมองเต็มที่ไปกับการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นต้นนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวมาถึงในเรื่องของสมมติถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว เราจะมีวิธีการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ไอเดียมาจากคุณเรดาริโอนะครับ ซึ่งในเล่มสีแดงนะครับ เล่มล่าสุดเนี่ย เป็นเล่มที่มีชื่อว่า My Principle นะครับ ก็คือเป็นเล่มที่คุณเลเนี่ยจะให้เราเขียนหลักการของตัวเองในเล่มนั้นนะครับ เป็นคล้ายๆกับ Journal Diary ของตัวเอง ซึ่งก็จะมี part หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบก็คือ part ของการ reflection ครับ ก็คือเป็นการที่เราจะหาวิธีการรับมือกับเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจหรือเป็นปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตของเรา เราจะมีวิธีการรับมืออย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะหยิบตรงนี้มาแชร์กันด้วย ซึ่งกระบวนการ reaction ของคุณเรดาริโอนะครับ ก็คือจะมี 2 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกคือ ให้เราวิเคราะห์ก่อนนะครับว่า ความจริงนั้นมันทำงานอย่างไร ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ เรื่องความจริงทำงานอย่างไรนั้นแต่ละคนก็อาจจะตีความคำว่าความจริงได้แตกต่างกันออกไป อย่างสำหรับผมเองนะครับ ถ้าผมจะให้วิเคราะห์นะครับ ว่าความจริงว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ ก็คือว่า ผมจะเข้าใจครับว่า สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์พูดหรือนักวิเคราะห์การลงทุนพูด มันมาจากเบส พื้นฐานที่เขาเรียนมาครับ แล้วก็ตอนการเรียนการสอนนี้จะไม่มีการสอนเป็นคำแปลภาษาไทยนะครับ ซึ่งทุกการเรียนการสอนนั้นจะใช้การทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเลย ซึ่งอันนี้คือความจริงที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ แต่ว่าถ้าแต่ละท่านที่อาจจะไม่เคยเรียนมาก่อนนะครับ ก็อาจจะลองตีความความจริงของท่านดูนะครับ ซึ่งไอ้หลักการ reflection ข้อที่1นะครับ ว่าความจริงทำงานอย่างไรนั้น มันใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิต เรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ หรือว่าเรื่องการเงินก็แล้วแต่ ทีนี้ ข้อต่อมาครับ ก็คือว่าให้เรา วิเคราะห์ต่อครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกในอนาคต เราจะทำอย่างไร อย่างเช่น ถ้าเรื่องนี้นะครับเฮ้ยนักวิเคราะห์คนนี้พูดไม่เข้าใจเลย แต่ว่าพูดดีนะ ถ้ามันเกิดขึ้นอีกในวันพรุ่งนี้ทำยังไงดี ข้อนี้จะเป็นผลมาจากข้อแรกครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าความจริงมันทำงานอย่างไร สมมติอย่างเคสที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ ถ้าผมรู้แล้วว่าความจริงก็คือนักวิเคราะห์นั้นมักจะ พูดในสิ่งที่เขาเรียนมา และเขาจะไม่ค่อยได้เรียนที่เป็นคำแปลมา เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นอีกในอนาคต มันก็จะมีทางแก้อยู่ 2 ทางนะครับ ซึ่ง ทางนี้เป็นทางที่สำหรับผมเองนะฮะ ก็คือวิธีการแก้มีอยู่2อย่างครับ ข้อที่1ก็คือให้เราศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเองครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอคำที่เราไม่เข้าใจแล้ว เราอาจจะจดไว้ก่อน หรือเราอาจจะหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เสิร์ชหาเลยก็ได้ว่ามันคืออะไร แปลว่าอะไร อันนี้คือวิธีแรก ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับคนที่ไม่เลือกข้อแรกนะครับ ก็คือว่า เราปล่อยผ่านนะครับ สิ่งนี้ไม่ได้ผิดนะครับ ซึ่งวิธีแก้ข้อที่2ก็คือว่า ให้เราปรับที่ mindset ครับ ให้เราคิดว่า ไม่มีใครที่สามารถเก่ง หรือว่าสามารถทำความเข้าใจรู้ทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ได้ นะครับ ข้อนี้ก็จะมาจากคุณปีเตอร์ ดรักเกอร์นะครับ ที่เขาบอกว่า ผลงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราหรือว่ากับโลกใบนี้เนี่ย มักจะเกิดจากจุดแข็งเท่านั้นครับ ซึ่งข้อนี้ก็คือพูดได้ง่ายว่าให้เราปรับที่ mindset ตัวเองนะครับ เมื่อเราแก้เราวิเคราะห์ไม่ได้ละ เราก็แก้ที่ตัวเราเองครับว่าให้เราปรับ mindset หรือปรับมุมมองใหม่นั่นเองนะครับ เป็นการมองว่าเฮ้ยถ้าเราเจอเรื่องที่เราไม่เข้าใจหรือว่าเรื่องที่เราไม่เก่งไม่ถนัดแล้วเนี่ย เราก็อาจจะปล่อยวางครับกับเรื่องนี้เรื่องคำศัพท์ต่างๆนี้ แล้วก็เอาเวลาส่วนใหญ่ครับ ไปใช้พลังงานกับสิ่งที่เราถนัดเป็นจุดแข็งของเรา หรือเราชอบดีกว่า เป็นต้นนะครับ ก็เนื้อหาในวันนี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นจากมุมมองของผมเท่านั้นนะครับ ในมุมที่ผมเองก็เคยอยู่ในฝั่งของคนที่ไม่เคยรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์การเงินมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาเรียนรู้ครับ แล้วก็กลับมามองย้อนกลับมาแล้วก็จะเห็นครับว่าจริงๆแล้ว รูปแบบเบื้องหลังการวิเคราะห์ หรือว่าความจริงที่ผมมองนั้นมันทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่งความคิดเห็นต่างๆ ก็ไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกนะครับ สามารถแชร์หรือว่าสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไร วันนี้ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ